สวัสดีครับจากร้านทุนเซอร์วิสครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเครื่องกลึงตัวใหม่ของทางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับผมให้ชื่อว่าเป็น วี อาร์ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ หลังจากที่เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เครื่องจะพร้อมใช้งานทันทีนะครับจะศูนย์ศูนย์เลย เวลาเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็หมุนสวิตช์เปิดได้เลย เครื่องจะทำงานเลยนะครับ ตัวนี้นิ่มมาก ตัวนี้นิ่มมากเลยครับ ความเสถียรของเครื่องนะครับ ไม่มีโยกเลย นิ่ง นิ่งแบบ สุดๆอ่ะ อ่ะทีนี้เวลาเราปรับความเร็วรอบนะครับ ก็หมุนปรับได้เลย ดู ผมจะบอกให้ว่าวิ่งเร็วๆเนี่ย เอามือจับเครื่องเนี่ย ไม่มีความรู้สึกเลยนะครับ ตัวนี้นิ่งมากๆ เป็นเครื่องกลึงเล็กที่ดีมากนะครับ อ่ะเวลาปิดเครื่องปิดไปเลย นะครับ อ่ะทีนี้เวลาเราหมุนหัวกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เรากดสวิตช์ตัวนี้นะครับ กดขึ้น หนึ่งทีนะครับ แล้วก็เปิด volume เหมือนเดิมนะครับ เครื่องกลึงก็จะหมุนกลับทันทีนะครับ มันนิ่งแล้วก็นิ่มมากนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ safety switch นะครับ ปิดลงมาจะมีเสียงแก๊กก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์ เราสามารถที่จะปรับตัว reverse กับ forward กลับมาได้นะครับ forward ก็คือหมุนอ่าทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตัดเฉือนชิ้นงาน ตัวนี้เป็น safety switch เวลากดขึ้นมาจะมีเสียงแก๊กก่อนนะครับ แล้วก็เปิด นะครับติดสติ๊กเกอร์ร้านให้เรียบร้อยนะครับ เอาอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้มี cover นะครับ cover safety แต่ตัวนี้พิเศษนะครับ พิเศษ พิเศษตรงที่ว่าเวลาเราเปิด cover แล้วนะครับ เราไม่ต้องมากดสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ เราเปิดฝา cover ขึ้น เครื่องจะดับนะครับ แต่เวลาเราปิดฝาลง เครื่องจะติดเลยนะครับ เป็นเครื่องกลึงเล็กที่อ่าสำหรับผมเองนะครับ ผมคิดว่าเป็นเครื่องกลึงที่ดีดีดีที่สุดนะครับสำหรับเครื่องกลึงเล็กที่ผมขายมานะครับ ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้สามารถกลึงเกลียวซ้ายได้นะครับ เดินกินซ้ายกินขวาได้นะครับ จะมีชุดบล็อกมาให้อีกชุดหนึ่งตัวนี้นะครับ เห็นชุดบล็อกตัวนี้ไหมครับ บล็อกตัวนี้เป็น feed direction นะครับ ซ้ายขวานะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีตัวตัดนะครับ คือ อ่ะ เดี๋ยวผมเดินให้ดูดีกว่านะครับ ปิดลงนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นใหม่ เห็นไหมครับ หมุนนิดเดียวอ่ะ หมุนนิดเดียวแล้วมันตึงมือมาก มันแน่นมากนะครับ ค่าความเร็วคงที่นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน เวลาเดิน auto นะครับ ตัวนี้คืออยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลาง ไม่ได้ไปซ้ายหรือไปขวา นะครับ ตัว ball screw ตัว lead screw นะครับ จะไม่หมุนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอถอยหลังนิดนึง คือทุกอย่างนุ่มหมดเลยนะครับ ตั้งแต่มือหมุนมือจับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวหน้า ผมบิดมาทางซ้ายนะครับ เห็นนะครับ ตัว lead screw เดินแล้วนะครับ มันนุ่มมือมาก อ่ะ บิดไปตรงกลางนะครับ ก็คือหยุดนะครับ lead screw ไม่ทำงาน ใช้กรณีไหนมะ กรณีไหนครับที่ให้ lead screw ไม่ทำงานนะครับ กรณีที่เราเดินปาดหน้าครับสำหรับเครื่องกลึงเล็กที่เป็นปัญหาหลายๆเครื่องนะครับ เรากดสับ auto ลงนะครับ มันจะล็อกกับตัวตัว lead screw ไว้นะครับ ไม่ให้ตัวป้อมมีดเนี่ยเวลาปาดหน้ามันเดินถอยหลังนะครับ นี่คือข้อดีของเขาอ่ะ ทีนี้เรามาสับขึ้นก่อน เรามาหมุนไปทางขวามือนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ lead screw ก็หมุนกลับด้าน ผมจะสับให้ดูนะครับ ตรงซ้าย ตรงขวา อย่างนิ่มอ่ะ ตรงซ้าย ตรงขวา สุดยอด สุดยอดจริงๆ อ่ะ ตัวนี้มี emergency นะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดฝา cover อย่างเดียวนะครับ กด stop ทุกอย่างหยุดทำงาน ทุกอย่างหยุดทำงานเลยครับ เปิดหมุนเด้งกลับมานะครับ พร้อมทำงานเหมือนเดิมนะครับ พร้อมทำงานเหมือนเดิม เห็นไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า ตัว feed direction อ่ะมันดียังไงนะครับอ่ะมาดูเวลาเราเดินกิน auto นะครับกิน auto เข้ามา ตัวนี้คือเดินปาดหน้านะครับ เดินปาดหน้าเข้ามานะครับพอเดินปาดหน้ากินงานเข้ามานะครับเหมาะกับโรงงานมากตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอถึงจุดที่เราจะหยุดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปสับ เราจะสับตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะปิดตัว feed direction เลยก็ได้ ปิดปุ๊บทุกอย่างหยุดเห็นไหมครับ ทุกอย่างหยุดทำงานป้อนค่าชิ้นงานเข้าไปกินชิ้นงานนะครับ พอกินชิ้นงานเสร็จ เราเดินกินถอยหลังได้นะครับ กินถอยหลังกลับไปได้เลย เห็นไหมครับ คืออย่างสุดยอดอะตัวนี้ผมบอกเลย สุดยอด พอถึงจุดปุ๊บเสร็จปุ๊บเราหมุนมาตรงกลางแท็กนะครับ หยุดนะครับหยุดทำงานเสร็จแล้วเราก็เดินปาดหน้านะครับ เดินปาดหน้าไปได้ ตัวป้อมนี้จะไม่ถอยหลังนะครับเพราะเราหยุดตัว lead screw แล้วนะครับ เราสับขึ้นแล้วก็หมุนตัวเดินปกติได้เลย ดูครับ ดูเขาครับ เหมือนเดิมนะครับกลึงเกลียวนิ้วเกลียวมิลกลึงเกลียวนิ้วเกลียวมิลได้นะครับ เกลียวมิลนะครับ เกลียวนิ้วนะครับ เดินอ่า feed กินซ้ายกินขวาได้นะครับ เดินเกลียวซ้าย เดินเกลียวขวาได้นะครับ มีปุ่มระบบ emergency นะครับสวิตช์นะครับ เป็นแบบ safety switch cover นะครับ เป็นแบบ safety นะครับ โอเค ผมว่าตัวนี้เท่าที่ขายมานะครับ perfect ที่สุดละ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันนะครับ ของแถมรุ่นนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยกล่องเครื่องมือนะครับ กล่องเครื่องมือ แล้วก็มีตัวฟันกลับหัวจับห้านิ้วนะครับ เฟืองเกลียวนิ้วเกลียวมิลหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีศูนย์เป็นศูนย์ตายอย่างละหนึ่งตัว หัวจับดอกสว่านพร้อมจำปีจำปานะครับ ที่ชักหนึ่งตัวนะครับประแจหนึ่งชุด อ่าเวอร์เนียยี่ห้ออินไซด์อย่างดีหนึ่งตัวนะครับ คู่มือหนึ่งเล่ม อ่า จุด อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นด้ามมีดเจ็ดด้ามนะครับ เป็นด้ามมีดเจ็ดด้าม กลึงปอกกลึงปาดหน้า มีดตัด มีดกลึงเกลียวนอกกลึงเกลียวในปอกนอกปอกในนะครับ มีครบเลย แถมกล่องให้สองกล่องนะครับ โอเค ของแถมมีแค่นี้นะครับ ของรุ่นนี้นะครับ ของรุ่นนี้ของแถมมีแค่นี้นะครับ อย่างที่ว่าไปนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาทูนเซอร์วิสครับ ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ